สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมพบกับผม Fews Parawat สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยภายในวันนี้และมีอัตราการเติบโตสูงที่สุดนั่นเอง 5 อันดับแรกจะมีตัวอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยอันดับที่1เนี่ยมีชื่อว่าเหรียญ Saka Cloud Coin นั่นเองครับผมเป็นเหรียญเกี่ยวกับการ farming นะซึ่งมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 19% นั่นเองต่อมาเหรียญที่2มีชื่อว่าไคมาเดสนั่นเองครับผมไคมาเดสเนี่ยจุดประสงค์ของการสร้างเหรียญนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาของระบบการเงินแบบเก่าๆนั่นเองครับผมซึ่งเขาจะสร้างระบบการเงินที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพและตอบโจทย์กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเหรียญตัวนี้เนี่ยมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 11.49% เองครับผมต่อมาเป็นเหรียญตัวที่3ที่มีชื่อว่าไคชิโมโตนั่นเองไคชิโมโตเนี่ยเป็นเหรียญที่มีจุดประสงค์ในการสร้างตลาดซื้อขาย NFT ขึ้นมาเองครับผมและใช้เหรียญตัวนี้เนี่ย ไคชิโมโตเนี่ยในการเป็นตัวกลางนะที่ซื้อขายกันในตลาด NFT ของเขาเองนั่นเองครับผมซึ่งมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 40% นั่นเองและต่อมาตัวที่4มีชื่อว่า Saka Finance เอง Saka Finance ตัวนี้เนี่ยเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะที่ถูกสร้างขึ้นมาหรือว่ามีจุดประสงค์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมดิจิตอลเองครับผมมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 21.54% นั่นเอง ต่อมาเหรียญสุดท้ายเหรียญอันดับที่5มีชื่อว่า Bullshit Apex นั่นเองครับผมหรือว่า เขาเรียกกันว่า Bullshit นั่นเองนะเหรียญ Bullshit เนี่ยเป็นเหรียญที่ค่อนข้าง มีจุดประสงค์ง่ายๆเลยนะก็คือเป็นโปรเจกต์เองที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้ที่ต้องการจะถือครองเนี่ยและได้รับผลตอบแทนเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยยิ่งเรารอนานเท่าไหร่นะเรายิ่งได้ผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้นเหมือนกับการเอาเงินไปฝากธนาคารหรือว่าการล็อกเหรียญเองครับผมซึ่งเหรียญตัวนี้เนี่ยค่อนข้างให้ผลตอบแทนถึง 26% เลยนะซึ่งค่อนข้างจะเยอะนะและยิ่งใครถือเหรียญตัวนี้เนี่ยมากกว่า 200,000 เหรียญไว้ในครอบครองเนี่ยเขาจะให้เหรียญหรือว่าผลตอบแทนทุกๆ3ชั่วโมงนั่นเองซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะและสำหรับใครที่สนใจเหรียญคริปโตเคอเรนซีตัวใหม่เหล่านี้เนี่ยก็สามารถศึกษาได้ที่หลายๆเว็บนะอย่างเช่น concourse.net หรือ marketcap นั่นเองครับผม .com นะสามารถไปศึกษาได้เพราะว่าตลาดซื้อขาย2ตลาดนี้เนี่ยเขาจะมีการให้ข้อมูลของเหรียญที่เพิ่งออกมาใหม่ได้ค่อนข้างดีนะผมซึ่งผมก็ไปอ้างอิงข้อมูลจาก2เว็บนั้นนะและสำหรับวันนี้เนี่ยนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่ผมได้นำมาแชร์สำหรับใครที่สนใจชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ